ทุกคนครับ ช่วงนี้ผมเนี่ยใช้มือถือถ่ายคอนเทนต์ถ่ายวิดีโอบ่อยมากๆครับ ผมก็เลยไปจัดเจ้าตัวนี้มาครับ เป็นชุดเลนส์กับเคสสำหรับการติดตั้งเลนส์นะฮะของ neewer สวัสดีครับทุกคนผมกลับมาแล้วนะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังครับถึงอุปกรณ์นะฮะที่เป็นตัวที่ทำให้ภาพจากมือถือของคุณมีความสวยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้มุมมองที่หลากหลายมากขึ้นอะไรประมาณนั้น ซึ่งชุดเลนส์ของ neewer ตัวนี้นะผมเนี่ยไปจัดมานะฮะนั่นก็คือเป็นตัวของเคส iPhone 16 Pro Max นะครับที่เขาจะให้มาเป็นตัวแปลงนะฮะทำให้กล้องของคุณเนี่ยสามารถติดเข้ากับฟิลเตอร์นะฮะขนาด 67 มิลลิเมตรได้นะครับแล้วก็ยังมีช่องนะฮะของเลนส์เนี่ยให้เอาไว้ใส่กับตัวเลนส์เสริมนะครับที่มีขนาด 17 มิลลิเมตรได้ก็คือเจ้าเลนส์ tele ตัวนี้ที่ผมซื้อมานี่แหละ ซึ่งในชุดของ neewer เนี่ยเขาก็มีเยอะมากๆเลยนะ มีทั้งเลนส์ wide เลนส์ tele แล้วก็ super tele แต่ว่าผมเนี่ยจัดมาเป็นแค่ตัว tele ธรรมดานะครับก็คือเป็นตัวที่มีทางยาวโฟกัสอยู่ที่ 60 มิลลิเมตรนะฮะเอามาลองก่อนว่ามีคุณภาพเป็นยังไงฮะแล้วถ้าเกิดมันโอเคเนี่ยอาจจะไปซื้อตัว wide กับ Super Tele เพิ่มนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้เนี่ยผมเสพติดความสะดวกสบายครับเน้นใช้มือถือถ่ายเยอะมากๆเลยถ้าเกิดใครได้เห็น 2-3 คอนเทนต์ที่ผมลงล่าสุดเนี่ยก็ใช้มือถือเข้ามามีส่วนช่วยในการถ่ายเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันสะดวกอะครับทุกคนก็เลยอ่ะลองเอามือถือแล้วก็มีตัวที่เป็น accessory เพิ่มความแบบว่าคุณภาพของภาพดูด้วยนะฮะก็เป็นตัวนี้ที่ซื้อมานะครับแล้วก็ในชุดนะฮะที่ผม unbox ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเลยครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณซื้อแยกนะครับซื้อมาแค่ตัวเคสเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นแผงฟิลเตอร์ตัวนี้นะขนาด 67 มิลลิเมตรที่บอกไปนะครับแล้วก็มีตัวเคสสีดำตัวนี้นะฮะเป็นหนังแบบคุณภาพดีก็คือใช้เป็นเคส iPhone ทั่วไปได้เลยผมก็เอามาใช้แบบใช้ทั่วไปเลยนะครับขนาดไม่ได้ใช้ถ่ายก็เอามาติดไว้เลยแล้วเวลาที่คุณจะถ่ายกับเลนส์ที่เป็นเลนส์ของ neewer เนี่ยคุณก็สามารถเอาเกลียวเนี่ยที่เป็น 17 มิลลิเมตรตัวนี้มาหมุนเข้ากับเลนส์ได้เลยนะครับซึ่งเกลียวที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีแค่ตัวเลนส์ tele นะที่เป็น super tele นะครับกับเลนส์ธรรมดานะฮะของตัว iPhone เลนส์ wide นี่จะประกอบไม่ได้นะครับเพราะว่าช่วงที่มันเป็นองศาของ wide เนี่ยมันจะไม่สามารถติดเลนส์อะไรเสริมเข้าไปได้แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสามารถเลือกได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้คุณภาพที่สูงที่สุดเนี่ยก็จะแนะนำให้ติดเข้ากับตัวที่เป็นเลนส์ normal นะครับเพราะว่าเลนส์ normal เนี่ยจะมีพวกความละเอียดที่สูงกว่าครับพอติดเข้าไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็นะในชุดที่เขาให้มาเนี่ย ผมชอบมากๆครับที่เขาให้กล่องมาด้วยเพราะว่าเลนส์เนี่ยมันเป็นเลนส์แบบคุณภาพดีเลยทุกคนเป็นแบบวัสดุอลูมิเนียมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะแตกได้ง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะเก็บเอาไว้ในกล่องนะครับจะใช้งานค่อยเอามาเสียบอ่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ติดเลนส์ได้นะเดี๋ยวค่อยมาเรื่องรีวิวเลนส์กันนะแต่ว่ามาที่ฟังก์ชันต่อมาก่อนก็คือเรื่องของตัวที่เป็นแผงของตัวฟิลเตอร์นะฮะขนาด 67 มิลลิเมตรตัวนี้ครับมันสามารถสไลด์เข้าไปแบบนี้ได้เลยสไลด์ให้ดู อ่ะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บคุณก็สามารถเอาเกลียวขนาด 67 มิลลิเมตรเข้ามาหมุนได้เลย ซึ่งผมก็จะมีเป็นก็คือจะเป็นตัว Black Mist ตัวนี้ครับ อันนี้เป็นของ K&F นะ อันนี้ผมเอามา ข้ามค่ายนิดนึงครับ ก็คือตัวนี้มันจะเป็นแม่เหล็ก เราจะใส่ตัวแม่เหล็กเข้าไปก่อน โอเค ผมใส่ตัวแม่เหล็กเข้าไปแล้วนะครับ วิธีใส่ซึ่งเจ้าแม่เหล็กตัวนี้นะ ก็จะเป็นฐานนะฮะสำหรับในการติดฟิลเตอร์ของผม ก็ถ้าจะติดตัว Black Mist นะครับ ก็แปะเข้าไปเลย ปุ๊บ เท่านี้เองครับทุกคนก็จะได้มือถือนะฮะที่สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแบบมีเอฟเฟกต์ของ Black Mist นะครับด้วยฟิลเตอร์นะ โอเค อันนี้ Black Mist นะครับ แต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นตัว ND filter นะ ก็ดึงออกมาเลยในระบบแม่เหล็ก แล้วก็ติด ND filter เข้าไป ซึ่งชุดนี้ทั้งหมดนะฮะเป็นของค่ายอื่นนะครับ ไม่ใช่ neewer นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่พูดถึงในคลิปนี้แล้วกันนะ พูดไปทีละแบรนด์นะครับ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจกันนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น ND filter ครับ variable ND filter เนาะ ก็คือสามารถหมุนปรับความค่าความสว่างได้เลย ซึ่งมันจำเป็นมากๆนะครับใน iPhone เพราะว่าตัว iPhone เนี่ยเวลาที่เราเอาไปถ่าย outdoor เนี่ยบอกเลยว่าภาพเนี่ยเขาจะดัน speed shutter ไปสูงมากๆ ใครที่ถ่ายรูปก็ไม่เป็นไร แต่ใครที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยจะรู้กันดีครับว่าภาพมันจะแข็งสุดๆครับ ถ้าเกิดคุณติดฟิลเตอร์ตัวนี้ไปนะ แล้วก็เปิดใช้ให้ค่าแสงมันมีความแบบเหมาะสมไม่มืดเกินไปไม่อ่อนจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ motion blur สวยมากๆ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ่ายกลางคืนอันนี้ก็ไม่ต้องใช้ครับ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้เป็น Black Mist แทนนะครับเอฟเฟกที่ได้เนี่ยก็จะฟุ้งละมุนครับสวยงามแน่นอน อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบเลยนะ แล้วก็อยู่ที่ว่าจะประยุกต์ใช้ยังไงกับเจ้าฟิลเตอร์ขนาด 67 ตัวนี้ครับผม อันนี้คือเรื่องของฟิลเตอร์นะครับขนาด 67 นะ เรากลับไปที่พระเอกของเรานะครับ ซึ่งก็คือตัว เลนส์นะครับเลนส์ขนาด 60มิลลิเมตรตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะติดเข้ากับทั้ง 2 กล้องเลยแล้วกัน แล้วก็ลองไปดูกันว่า เฮ้ย มันเพิ่มระยะภาพมาขนาดไหน แต่เขาเคลมเอาไว้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าติดกับตัว normal เนี่ย เลนส์ normal ของ iPhone เนี่ย มันจะได้เป็นระยะ 60มิลลิเมตร ติดเข้าไปอย่างนี้เลย หมุน ฟุบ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 นี่ก็อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้เลยนะทุกคนมันเท่มาก แต่ว่ามันก็จะมีความหนักหน้านิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครมีอุปกรณ์เสริมอะไรมาติดก็ดีนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรก็จับแน่นๆหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้เป็นเลนส์ normal จาก 28 ประมาณนะครับของเลนส์ iPhone นะครับ เราจะได้เป็นเลนส์ระยะ 60มิลลิเมตรแทน ซึ่งถ้าเกิดเราเพิ่มทำยาวโฟกัสขึ้นเนี่ย เวลาที่เราถ่าย element อะไรบางอย่างเนี่ย มันจะมีความหน้าชัดหลังเบลอมากขึ้นกว่าเลนส์ wide นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าใครนะที่ไม่ได้มีเลนส์ tele อาจจะใช้เป็นในส่วนของ iPhone รุ่นอื่นๆ ที่เลนส์ tele ไม่ได้มีมาให้นะครับ เราซื้อเลนส์ตัวนี้มาติดก็ใช้เป็นเลนส์ tele ได้เลย แล้วก็ถ่ายคนถ่ายวิวถ่ายอะไรถ่ายเจาะถ่ายสวยหมดนะครับ โอเค อันนี้คือติดเข้ากับเลนส์ normal นะ เดี๋ยวไปดูภาพและวิดีโอจากการติดเลนส์ 60มิลลิเมตรเข้ากับเลนส์ normal ของ iPhone กันครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าเลนส์ที่เป็นเลนส์มือถือนะครับของ neewer ตัวนี้ วันนี้จะออกมา test ระยะนอกสถานที่กันครับว่า ตัวระยะมือถือจากเลนส์ 28 ที่เป็นเลนส์ของตัวที่มากับกล้อง iPhone เนี่ยใส่เจ้าอะแดปเตอร์นะฮะที่เป็นเคสติดกับเลนส์ 60 มิลลิเมตรนะครับของ neewer ที่เป็นเลนส์มือถือ tele ตัวนี้ ติดเข้าไปแล้วระยะจะเปลี่ยนขนาดไหนนะฮะและ depth of field มันจะดีขึ้นไหม เพราะตามปกติแล้วนะฮะในเลนส์ที่รูรับแสงเท่าเดิมนะครับแต่มีระยะที่ tele มากขึ้นเนี่ยมันจะให้ภาพที่มีความหน้าชัดหลังเบลอมี depth of field ที่มากกว่า เพราะว่ามันดึงระยะดึงภาพเข้ามามากกว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้จะเพิ่ม depth of field ได้ไหม นี่มาแล้ว เดี๋ยวลองไปถ่ายรูปกัน เอารูปก่อน แล้วก็ผสมวิดีโอแล้วกันนะทำให้ดูครับ มันมีความหน้าชัดหลังเบลอเพิ่มขึ้นจริงๆอะทุกคน แบบไม่อยากจะเชื่อ คือถ้าเกิดคุณใช้มือถือมาตลอด คุณก็จะรู้ใช่ไหมว่ามือถือมันเซ็นเซอร์เล็กใช่ไหมครับ ความหน้าชัดหลังเบลอมันก็จะไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดใครใช้มือถือที่มีเลนส์ tele คูณ 5 คูณ 10 เนี่ย ก็จะรู้ว่าถ้าพอใช้เลนส์ tele เนี่ยมันจะมีเรื่องของ bokeh มาเล็กๆเดี๋ยวถ่ายดูครับ 1 2 3 ซึบโห ทุกคนดูเลย อันนี้เป็น bokeh ที่เกิดขึ้นจริงนะ นี่ อันนี้ผมถ่ายกล้องนะ อันนี้คือ bokeh ที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในภาพ ซึ่งมันก็เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะ ด้วยความที่ iPhone 16 Pro Max มันก็เซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นนะครับ รับแสงได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าใครจะซื้อไปอยากให้มันเพิ่มประสิทธิภาพมือถือตัวเองนะ ให้มันมีหน้าชัดหลังเบลอมากขึ้น ถ่ายคน หรือว่าถ่ายเจาะ Product อะไรบางอย่างเนี่ย ผมว่าเลนส์ตัวนี้เหมาะมาก ๆ เลยนะ จากที่ได้ลองมา เดี๋ยวเราไปดูภาพและ footage ที่ได้จากเลนส์ตัวนี้กันดีกว่าครับไป โอเค ทุกคนครับ นี่คือภาพที่ได้จากเลนส์ระยะ 60มิลลิเมตรนะครับของ neewer ให้ทุกคนดูครับนู่น ผมใช้ iPhone ถ่ายแล้วก็ติดด้วยเลนส์ 60มิลลิเมตรไปที่เลนส์ normal นะของ iPhone แล้วก็ถ่าย full stream นะครับเป็น 4K 60 frame per sec นะครับ ก็นี่คือภาพที่ได้เลยครับทุกคนสำหรับผมเนี่ยผมชอบการติดเลนส์ 60มิลลิเมตรมากเลยนะ ถ้าเกิดสมมติเราเอาไปใช้ถ่ายอะไรที่มันเป็น subject ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้กิ่งไม้ต้นไม้ หรือว่าเป็นของต่างๆ หรือว่าแม้แต่การเอามาถ่ายคนแบบนี้ ถ่ายสัมภาษณ์แบบนี้เนี่ย ผมว่ามันให้ depth of field ที่สวยขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ยังคงคุณภาพเอาไว้ได้ดีสุดๆ คือด้วยความที่ผมมองว่าเลนส์นี้เนี่ยเขาไม่ค่อยลดทอนประสิทธิภาพของกล้องมือถือสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยดูได้เลยว่าเออถ้าพอใช้เลนส์ normal เนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยมันถูกลดทอนไปนิดเดียวเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนระยะกลับเป็นระยะ normal ธรรมดาเทียบกันดูดีกว่าครับว่ามันซูมเข้ามาเยอะแค่ไหนครับ ถอดเรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับกับคุณภาพที่เห็น อันนี้คือตอนถอดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาภาพมาขึ้นคู่กัน อันนี้คือภาพที่ลายที่เรากำลังพูดอยู่ตอนนี้นะฮะ คือลายในระยะ normal นะฮะ หรือ 28มิลลิเมตรของ iPhone ครับ ภาพข้างๆที่ขึ้นอยู่ก็จะเป็นภาพก่อนหน้านี้ที่ติดเลนส์ครับ ทุกคนลองเทียบระยะกันดูครับว่าพอใส่แล้วมันแคบลงไปเยอะไหมครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันก็แคบไปพอสมควรนะ จาก 28 กลายเป็น 60 มิลลิเมตรเนี่ยมันแทบจะ crop เข้าไป 1.5 เลยก็ว่าได้ ซึ่งก็อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยชอบหรือไม่ชอบ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณคิดว่ามันเป็นทางเลือกในการเอาไปใช้ถ่ายเจาะเนี่ย ผมว่า 60 มิลลิเมตรตัวนี้ดีครับ ถ่ายคนถ่ายสิ่งของอย่างที่บอกไปดีมากๆเลย แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ซูมมากกว่านี้ก็ลองไปดูเลนส์ neewer ได้นะครับ มันมีเลนส์ Super Tele กว่านี้ครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนกับชุดติดเลนส์นะฮะก็คือเคส iPhone 16 ตัวนี้กับเลนส์จาก neewer นะครับซึ่งเป็นเลนส์ 60 มิลลิเมตรเดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะได้โดนเลนส์ตัวอื่นอีกนะครับเพราะว่าคุณภาพเนี่ยมันดีกว่าที่ผมคิดไว้มากๆเลยแล้วก็ชอบสุดๆเลยครับคือผมมองว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณได้ใช้มือถือที่เป็นมือถือเรือธงสักค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Android หรือว่าฝั่ง iOS นะครับแล้วคุณเนี่ยทำคอนเทนต์คู่ไปด้วยเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการลงทุนที่ไม่เลวเลยนะครับที่จะซื้อเลนส์ตัวนี้มาติดหรือว่าแม้แต่จะไม่ซื้อเลนส์นะเจ้าเคสตัวนี้ที่เอาไว้ติดฟิลเตอร์เนี่ยก็เป็นการลงทุนที่ดีมากๆเลยเพราะว่ามันทำให้คุณเนี่ยได้ภาพที่หลากหลายสวยขึ้นแล้วก็สามารถควบคุมแสงได้แบบมืออาชีพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามนะที่มีมือถือเรือธงหรืออาจจะเป็นมือถือที่ถ่ายวิดีโอได้ดีถ่ายรูปได้ดีเนี่ยแล้วอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความหลากหลายแล้วก็ทำให้คอนเทนต์ของคุณเนี่ยมันสวยงามเนี่ยผมมองว่าเจ้าชุดเซตตัวนี้เนี่ยของ neewer เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยครับและถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะได้เจ้าตัวนี้กับตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้ใต้ description นะครับยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวนะฮะไปช้อปปิ้งเลนส์ระยะอื่นๆมาเพิ่มก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ